สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเร็วไหมครับ เราเข้ามาจวนสัปดาห์ที่2ของเดือนธันวาคมแล้วนะครับ พี่น้องครับเราจบตอนที่1ไปแล้วนะครับ ผมอยากจะสรุปให้เห็น แนวคิดหรือธีม ของหนังสือ Disappointment with God นะครับฟิลิปยังซีท่านอาจารย์ได้เขียน ว่าในสมัยก่อนนั้น พระคัมภีร์เดิม อิสราเอลนั้น ได้เห็นพระเจ้า ได้สัมผัสกับพระเจ้าผ่านทางผู้รับใช้พระเจ้าคือโมเสส ด้วยเสาเมฆเสาเพลิง และการสำแดงของพระองค์ ผ่านบทบัญญัติ613ข้อ แต่อิสราเอลนั้นล้มเหลวในการติดตามพระองค์ แล้วจากประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลนั้น เราพบว่า อิสราเอลล้มเหลวตลอดครับ ในการรักษาบทบัญญัติของพระเจ้า นั่นแสดงว่าการเปิดเผยสำแดงของพระเจ้า แบบชัดเจนกับมนุษย์นั้น ก็ไม่ได้ช่วยให้มนุษย์ได้ สามารถหรือมีความสามารถในการทำตาม ด้วยความเชื่อฟัง อย่าง เบ็ดเสร็จได้ ถ้าจะถามว่าพระเจ้าล้มเหลวหรือเปล่า พี่น้องครับเราทราบว่าพระเจ้าไม่เคยล้มเหลว แต่คนที่ล้มเหลวนั้นก็คือชนชาติอิสราเอลครับ หลายๆครั้งในชีวิตของเรานะครับ เราก็รู้สึกว่าตั้งคำถามกับพระเจ้าเราผิดหวังกับพระเจ้าดูเหมือนว่าพระเจ้าจะล้มเหลว แต่คนที่ล้มเหลวจริงๆ กลับกลายเป็นเราต่างหากครับ นั่นคือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจ แล้วท่านอาจารย์ฟิลิปก็พูดถึงคำถาม3คำถามที่ไม่ค่อยมีใครกล้าถามออกมาตรงๆแต่มักจะแอบถามในใจ จนกระทั่งเขาถึงจุดที่ว่า เขาตั้งใจที่จะละทิ้งพระเจ้าแล้วเขาจะถามคำถามทั้ง3คำถามนี้ดังๆและ3คำถามนี้ ก็คือ 1. พระเจ้า ยุติธรรมหรือเปล่า ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย 2. พระเจ้า ทำไมไม่ช่วยฉันสักที ทำไมพระเจ้ายังเงียบอยู่ 3. พระเจ้าอยู่ที่ไหนกันล่ะ แท้จริงแล้วมีพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า และนั่นคือ3คำถามครับ แล้วถ้าใครตอบไม่ได้ คนนั้นก็ตกอยู่ในหลุมพรางกับดักของมารซาตานแล้วนะครับ เราต้องระวังครับที่จะตอบคำถามนี้ แล้วท่านอาจารย์ฟิลิปยังซีได้ให้มุมมองใหม่ของเรา ในการตอบคำถามทั้ง3คำถามนี้ เรา อาจจะไม่ แค่ใช้ความรู้ของเราและเหตุผลของเราตอบ เราจะต้องใช้ประสบการณ์ของเราตอบด้วย และประสบการณ์ตรงนั้นนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้า ใครที่มีความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย เวลาที่เจอวิกฤตครับ3คำถามนี้ เวลาไหนก็ตามที่โผล่ขึ้นมาครับ มันจะบ่อนทำลายและกัดกร่อนความเชื่อศรัทธาที่เรามีกับพระเจ้าของเรา แต่ถ้าใครก็ตามที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมาก วันต่อวันกับพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆเขาจะตอบคำถามนี้ด้วยมุมมองทัศนคติที่แตกต่างออกไปครับ และนี่คือเคล็ดลับในการที่เราจะตอบคำถาม เมื่อ เราเริ่มผิดหวังกับพระเจ้า เมื่อเราเริ่มผิดหวังกับพระเจ้าพี่น้องกลับมาดูความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระองค์เสียใหม่ครับ และเราจะตอบคำถามทั้ง3คำถามนี้ได้ อาจจะไม่ได้โดยทันที อาจจะค่อยเป็นค่อยไป แต่เราจะตอบได้แน่ครับ และนี่คือบทเรียน ที่เราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าในยามวิกฤตเช่นนี้ วันนี้เราจะเข้าสู่ตอนที่2นะครับตอนที่2นั้นมีชื่อว่าการติดต่อกับพระเจ้าพระบิดาครับ ถ้าเราจะรู้จักและเข้าใจว่าพระเจ้ารู้สึกอย่างไร ก็คงต้องอ่านพระคัมภีร์นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงการทรงสร้าง บ่อยครั้งที่เราอ่านและมองปฐมกาลบทที่1ว่าเป็นเพียงแค่บทนำ แล้วใจของเราก็กระโดดไปอยากจะไปอ่านบทต่อๆไปพูดถึงเรื่องของการล้มเหลวของมนุษย์ พูดถึงเรื่องของ การที่จะอภิปรายว่าพระเจ้าสร้างโลกนี้ยังไง ข้ามไปถึงทฤษฎีวิวัฒนาการ แต่ปฐมกาลบทที่1นั้น ไม่ได้เอ่ยถึงทั้งกระบวนการสร้าง และโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในบทที่3แต่เป็นการวางรากฐานโครงร่างของโลกนี้ออกมาให้เห็น พร้อมกับข้อคิด ทัศนคติของพระเจ้าเอง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรพสิ่งดวงดาวดวงอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างมหาสมุทรพืชต่างๆปลาในทะเลสิงสาราสัตว์และมนุษย์ มีประโยคหนึ่งครับวลีหนึ่งที่ ประทับใจพี่น้องหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ประทับใจผมครับ เมื่อเรียนพระคัมภีร์แล้วอ่านมาถึงวลีนี้ พระเจ้าทรงเห็นว่าดี ย้ำไปย้ำมาเป็นจังหวะอยู่5รอบเหมือนกัน5รอบด้วยกันครับ มันเหมือนกับคล้ายจังหวะกลองนะครับเมื่อพระองค์ทรงสร้างเสร็จแล้ว ก็ปิดฉากสรุปว่าพระองค์ทรงเห็นว่าดี พระเจ้าทอดพระเนตรทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นทรงเห็นว่าดีนัก และเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ครับ พระองค์ทรงเห็นว่าดีที่สุดใช้คำว่าดียิ่งนัก พระคัมภีร์ตอนไหนก็ตามที่เอ่ยถึงการทรงสร้างของพระเจ้าก็จะพูดอย่างมีชีวิตชีวามากขึ้นเรื่อยๆเช่น เหล่าดวงดาวแห่งรุ่งอรุณขับขานบทเพลงด้วยกัน ทูตสวรรค์ทั้งมวลก็โห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดี พระเจ้าตรัสกับโยบอย่างภาคภูมิใจว่า โยบคือผู้รับใช้ของเรา พระธรรมสุภาษิตกล่าวอย่างน่าตื่นตาตื่นใจต่อไปอีกว่า เราเป็นช่างเอก ช่างเอกนายช่างเอก อยู่เคียงข้าง พระองค์ตลอดเวลา เปี่ยมด้วยความปีติยินดีวันแล้ววันเล่า ชื่นชมยินดีต่อหน้าพระองค์เสมอ ชื่นชมยินดีกับโลกที่พระองค์ทรงสร้าง แต่เปรมปรีในมนุษยชาติ พี่น้องเห็นไหมครับว่า นี่คือพระวจนะของพระเจ้า ว่าพระองค์นั้นมีความสัมพันธ์ พระองค์ทรงแสดงความรู้สึก ต่อพวกเราต่อสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง นี่เป็นความรู้สึกที่พระเจ้าทรงมีต่อการทรงสร้างของพระองค์ครับ และช่างน่าตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นจริงๆและดีใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นช่างฝีมือที่หรี่ตามองผลงานของตัวเองและคิดว่าสวยจริงๆนั่นแหละครับคือพระเจ้าของเราครับ พระเจ้าเองนั้นทรงมีความภาคภูมิใจ ว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่ง แล้วมันดีอย่างนี้ มันดีอะไรอย่างนี้มันช่างดีอะไรอย่างนี้ พี่น้องครับหวังว่าพี่น้องจะมีประสบการณ์ ในการสัมผัสกับจักรวาล เราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่ ในสมัยนี้ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีสามารถนำมนุษย์ไปถึงดาวอังคาร มนุษย์รู้จักดาวอังคารมากยิ่งขึ้น ผ่านทางเครื่องจักรกล เครื่องยนต์หรือหุ่นยนต์ กลไกต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดมาจากดาวอังคารก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามครับเราเห็นความยิ่งใหญ่ของจักรวาลนี้ โดยผ่านทางกล้องโทรทัศน์บ้าง โดยผ่านทางการออกไปในอวกาศแล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอมาบ้าง สิ่งเหล่านี้ครับเราเห็นว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน เราถูกกำหนดให้เห็นจักรวาลได้ไกลแค่สุดลูกหูลูกตาของเราเท่านั้น แต่พี่น้องครับผมอยากจะนำพี่น้องให้เราเห็นจักรวาลในจักรวาล มีความหมายไหมครับหมายความว่า เราอาจจะมองสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ รอบตัวเรา เพื่อที่เราจะเห็นความเป็นจริงว่า จักรวาลจิ๋วๆ ที่เราเห็นอยู่รอบข้างเรานั้น ก็สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ ของจักรวาลใหญ่ จักรวาลจริงๆ ที่พระเจ้าทรงสร้างให้เราเป็นตัวจิ๋วๆอยู่ในจักรวาลนี้เช่นเดียวกัน พี่น้องครับ เราต้องสัมผัสถึงจักรวาล สรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ผ่านทางชีวิตเล็กๆของเรา และผู้คนที่อยู่รอบๆข้างเรา และความสวยงามของจักรวาลนี้ ความยิ่งใหญ่ของจักรวาลนี้ ในตัวของเรา พี่น้องครับผมไม่ได้ชื่นชมหรือนำพี่น้องไปถึง คำสอนเทียมเท็จ ที่ พูดถึงพลังจักรวาลนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน เพราะว่าลัทธิเทียมเท็จที่เน้นเรื่องพลังจักรวาลนั้น เขาตัดผู้ทรงสร้างจักรวาลออก ก็คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาล แล้วก็ลดขนาด เอาความเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาลนั้นใส่ไว้ในจักรวาล แล้วเรียกร้องให้มนุษย์นั้นรับพลังจากจักรวาล แต่จริงแล้วมนุษย์นั้นจะต้องรับพลังจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาล แต่ประเด็น ของท่านอาจารย์ฟิลิป ก็คือให้เราสามารถที่จะเห็น จักรวาลจิ๋วๆในจักรวาลใหญ่ๆได้ นั่นหมายความว่ารอบตัวเรานี่แหละครับ เราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าทรงสร้าง ถ้าไปถามคุณหมอที่ดูกล้องจุลทรรศน์คุณหมอที่เห็นไวรัส พี่น้องจะเห็นนะครับว่านั่นคือ สิ่งที่เป็นความลึกลับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าอัศจรรย์มหัศจรรย์จริงๆครับของการทรงสร้างของพระเจ้า และสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ เมื่อครั้งที่พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่ง พระเจ้าทรงสร้างจักรวาล ทั้งจิ๋วและจักรวาลจริงๆที่ยิ่งใหญ่นั้น สรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นพระองค์ทรงเห็นว่าดี ยิ่งนักรวมถึง มนุษย์ด้วย ศูนย์กลางหรือหัวใจของจักรวาลคือความภาคภูมิใจของพระเจ้านะครับ รอยยิ้มของพระเจ้าครับ ซึ่งเป็นชีพจรของความชื่นชมยินดี ที่ถูกถ่ายทอดลงมาตั้งแต่ช่วงเวลาแห่งการทรงสร้าง มันบ่งบอกถึงความรู้สึกชื่นชมยินดีความภาคภูมิใจของพระเจ้าและนี่คือความรู้สึกของพระเจ้าจากวลีที่ว่า พระองค์ทรงเห็นว่าดียิ่งนัก พระองค์ทรงมีทัศนคติที่ดีต่อสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดีที่สุดก็คือมนุษย์ครับเพราะมนุษย์นั้น สะท้อน เป็นพระฉายาของพระเจ้าครับ วันนี้ผมจะนำพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับ เราจะขอบคุณพระเจ้าในวันนี้เพราะเราเองนั้นก็เป็นศูนย์กลางแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า และเมื่อพระเจ้ามองเรา พระองค์ทรงภาคภูมิใจนะครับ เมื่อพระเจ้ามองลูกของพระองค์ ขอให้เราที่จะเป็นผู้ที่ทำให้พระเจ้ายิ้ม ขอให้เราเป็นผู้ที่ทำให้พระเจ้าจะดีใจ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้าง ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรัก ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ประทานการอภัยโทษ ข้าแต่พระองค์เจ้าข้า ขอสรรเสริญพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ และสรรเสริญพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสิ้นพระชนเสียสละพระชนชีพของพระองค์บนไม้กางเขน ทำให้ข้าพงหลาย มีความหวังใจ ในทุกครั้งที่ข้าพงหลายผิดหวังหรือมีความรู้สึกสงสัย ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเติมเต็มความรักของพระองค์กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน เพื่อที่ข้าพงหลายจะใกล้ชิดกับพระองค์มีความสัมพันธ์กับพระองค์ และรู้จักพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น และเข้ามานมัสการพระองค์อย่างที่พระองค์อยากให้เราเป็น ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาด้วย ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ข้าพระองค์หลายมีมุมมองที่มีต่อพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงปรารถนา ตามพระทัยของพระองค์ เพื่อที่ข้าพระองค์หลายจะได้เข้าใจ และสามารถที่จะเกิดผลมากเพื่อถวายพระองค์ได้ เมื่อข้าพระองค์หลายเข้าสนิทกับพระองค์ ขอทรงโปรดปรานข้าพระองค์หลายด้วยเถิด สิ่งต่างๆที่ในอดีตข้าพระองค์หลายเข้าใจพระองค์ผิดไป ขอทรงโปรดยกโทษให้อภัยข้าพระองค์หลายด้วย กราบทูลสิ่งเหล่านี้และมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ตลอดไป ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ